ว หากเขาอยู่ที่หนาวๆนะเขาจะไม่ค่อยอาบน้ำกันเพราะอะไรหนึ่งเขาประหยัดน้ำสองถามว่ามันหนาวไหมมันก็ไม่หนาวมากนะเพราะมันมีฮีเตอร์หรือว่าอะไรต่างๆแต่ในบางประเทศเขาประหยัดน้ำเขาประหยัดไฟเพราะอะไรเพราะหากกรณีที่เขาจะไปอาบน้ำนั้นหนึ่งละ น้ำต้องอุ่นแล้วมันต้องเปิดฮีเตอร์ด้วยนะคะมันต้องใช้ไฟในหลายคนเขาประหยัดไฟเขาก็จะไม่อาบน้ำนะคะเขาประหยัดเขาอยู่แบบประหยัดก็เหมือนมีสาวไทยมาโพสต์นะว่าแฟนเขาอยู่ทางโซนยุโรปผู้ชายไม่ค่อยอาบน้ำนะคะเพราะอะไรเพราะ เขาประหยัดนะคะเพราะมันหนึ่งพอเปิดไฟไปอาบน้ำปุ๊บมันต้องอุ่นน้ำละน้ำก็ต้องอุ่นใช่ไหมมันต้องใช้ไฟ สองล่ะต้องใช้ฮีเตอร์เพราะมันเวลาที่เราออกจากห้องน้ำมามันก็หนาวจับสั่นนะมันต้องใช้ฮีเตอร์ดังนั้นนะคะมันก็จะเป็นแบบนั้น ปกติแล้วฝรั่งเขาก็จะอาบน้ำบางคนนะจะอาบทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะแต่ส่วนมากจะอาบเวลาเดียวนะคะอย่างที่ไทยพิมพ์อาบเช้าเย็นนะแต่พอมาอยู่นี่พิมพ์ก็จะอาบแค่ครั้งเดียวนะคะเพราะตอนเช้าก็คือไม่ค่อยมีเวลานะไม่ค่อยมีเวลา ลูกวิ่งวิ่งแต่ตามลูกก็เหนื่อย <laughs> หรือว่าวิ่งไปทำธุระอะไรต่างๆนะคะก็จะไม่ได้อาบดังนั้นมันก็ต้องคุยกันนะคะ ต้องคุยกันว่า ยังไงนะคะเขาไม่อาบน้ำหรือยังไงคะ นะคะเขาไม่อาบน้ำหรือยังไงต้องคุยกันนะว่าเราจะอยู่ยังไง ไม่แปรงฟันนี่อาการหนัก <laughs> บางคนเขาอาจจะไม่แปรงตอนเช้านะคะเขาอาจจะแปรงตอนก่อนนอนนะคะ บางคนจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่หากจะไม่แปรงฟันเลยเนี่ย อาการหนักแล้วพิมพ์ว่านะคะอาการหนักแล้ว <laughs> นะคะ หากไม่แปรงฟันเลยนี่อาการหนักนะคะ อย่างคนที่บ้านตอนเช้านางไม่แปรงฟันนะสามีพิมพ์ไม่แปรงฟันนะตอนเช้านะเขาจะบ้วนปากนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ หากตอนเย็นเนี่ยซีเรียสมากนะ นั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟลอสฟันนะคะ อะไร ทำความสะอาดฟันเขาอ่ะเขาก็แปรงแล้วก็บ้วนปากก็คือใช้เวลาในการแปรงฟันนานมากนะคะหากเป็นตอนเย็นนะคะเพราะว่าเขาแปรงฟันเวลาเดียวแต่ตอนเช้าเขาไม่แปรงเขาก็จะ ใช้น้ำยาบ้วนปากก็ใช้น้ำ ลูกอมระงับกลิ่นปากอะไรพวกนี้นะคะเขาจะเป็นแบบนั้นอย่างเราก็จะแปรงเช้าแปรงเย็นนะก็จะเป็นแบบนั้นแต่หากไม่แปรงเลยเนี่ยอาการหนักนะคะ <laughs> จ้าพี่สุภาพรค่ะหากไม่แปรงเลยเนี่ยอาการหนักไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวนะคะที่สำคัญนะพิมพ์จะบอกนะคะว่าฝรั่งนะคะควรที่จะรักษา ฟันนะเพราะว่าในค่าทำฟันมันแพง มากๆในอเมริกานะคะ มันแพงมากๆในเวลาในอเมริกานะดังนั้นน่ะ มา3-4 วันนี้ไม่ไหวมั้ง <laughs> 3-4 วันนี้ไม่ไหวมั้งคะมันต้องคุยกันแล้ว3-4 วันไม่ไหวแล้วเมื่อก่อนนะ <laughs> คุณ ตายเลยนะคะ มันก็เกินไปนะคะนิวยอร์กมันก็ไม่ได้ไม่หนาวขนาดนั้นนะตอนนี้อากาศมันก็ดีแล้วนะคะมันไม่ได้หนาวทั้งปีนะคะคุณอัญญาออน นะคะ มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะคะ ก็คือมันหนาวมันมีช่วงหนาวแล้วก็ช่วงไม่หนาวช่วงนี้มันไม่หนาวแล้วเพื่อนก็อยู่ที่นิวยอร์กกันหลายคนนะคะหาก3-4 วันนี้ไม่อาบนี่อาการหนักแล้ว <laughs> เมื่อก่อนตอนที่พิมพ์โรงเรียนประจำพิมพ์จะเล่าให้ฟัง ว่าเรียนโรงเรียนประจำแล้วมีครูคนหนึ่งเขามาจากกรุงเทพเขามา อาทิตย์หนึ่งเขาไม่เคยอาบน้ำเลยนะ เขาไม่เคยอาบน้ำเขาจะกลับบ้านไปอาบน้ำเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำที่ต่างจังหวัดนะทำให้ผิวเขาเสียทำให้ผิวเขาดูไม่ดีทำให้ผิวเขาไม่สวยเขาก็เลยนะคะ <laughs> ทำให้เขาเนี่ยไม่อาบน้ำนะคะแต่นั้นก็คือแต่เขาก็จะฉีดน้ำหอมทำอะไรต่างฝรั่งบางคนก็สกปรกจริงๆนะคะเขาก็สกปรกจริงๆนะอันนี้พิมไม่ได้พูดถึงแฟนคุณนะเพราะเห็นนะมีเพื่อนนะคะเขามาบ่นเรื่องลูกเลี้ยงของเขานะมันไม่อาบน้ำนะคะไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันอะไรต่างแต่มันแต่งตัวสวยฉีดน้ำหอมฟุ้งอะไรต่างๆ จ้าดีแล้วค่ะคุณออนอุมานะคะ <laughs> คุณต้าค่ะคุณมาลีนะคะ ต้องคุยกันนะคะต้องคุยกันว่าโอเคค่ะเขาไม่อาบน้ำแล้วเขารักษาความสะอาดยังไงนะคะเขารักษาความสะอาดยังไงเขาไปทำงานข้างนอกเนี่ย โอเคค่ะเขาทำงานในออฟฟิศมันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่หากเขาทำงานข้างนอกนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะมันต้องคุยกัน <laughs> มีจริงๆนะคะคุณออนมีจริงๆไม่ได้โกหกเลยนะคะ <laughs> มันมีจริงๆแต่ต้องดูนะคะว่าเขารักษาความสะอาดยังไงนะคะ รักษาความสะอาดยังไงคือหากเขาไม่อาบน้ำนะเข้ามาใกล้เราเราก็ไม่อยากให้เขาใกล้พอเราไม่อยากให้เขาใกล้เขาก็จะว่าเรารังเกียจเขาอีกนะคะจ้าคุณเก๋ <laughs> คุณพิมพ์ยาวีนะคะ จ้าคุณฝนดีนะคะก็คือ บางคนนะคะหากเขาไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกเหงื่อเขาไม่ออกอะไรต่างๆเขาอยู่แต่ในห้องแอร์มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ นะคะมันต้องดูนะว่าเขาทำงานยังไงนะ <laughs> หากแบบว่าทำงานข้างนอกแล้ว ตัวเหม็นๆมาเหงื่อออกทั้งวันนี้ไม่อาบน้ำนี่ก็ต้องดูนะคะว่า เขารักษาความสะอาดยังไง เออขำแล้วพูดเรื่องอาบน้ำนี่ขำเลยนะคะ นะคะ นะคะขำเลยนะเรื่องไม่อาบน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องคุยกัน <laughs> ต้องคุยกัน เราจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องคุยกันนะคะว่าเขาจะอาบน้ำยังไง <laughs> อาบบ่อยแค่ไหนอาบยังไงนะเพราะอะไรเพราะมันเคยมีผู้หญิงไทยไปอยู่กับเขาแล้วเขาไม่ happy นะทางโซนยุโรปนะเขาบอกว่า เปลืองเพราะว่าผู้หญิงนะอาบน้ำนะคะต้องใช้ฮีเตอร์ต้องใช้น้ำร้อนนู่นนี่นั่นนะกลายเป็นปัญหาทะเลาะกันอีกนะ <laughs> ต้องคุยกันนะคะต้องคุยกันนะคะคุณอัญญาออนต้องคุยกัน ต้องคุยกันเลยนะคะสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆต้องคุยกันเด้อ ไม่คุยกันแล้วจะมีปัญหาเด้อนะคะ นะคะ ไม่คุยกันแล้วจะมีปัญหาเด้อนะคะ <laughs> มันต้องดูนะคะคุณออนว่าเป็นแบบไหนนะว่าเขารักษาความสะอาดยังไงนะคะรักษาความสะอาดยังไงก็ทำงานอยู่ยังไงนะคะ ใช่ค่ะบางคนเป็นนะคะบางคนเป็นนะคะ นะคะ เป็นนะบางคนเป็นนะคะไม่อาบน้ำรอเมียน handsome แต่ไม่อาบน้ำนะคะ <laughs> นะคะ <laughs> มันมีฮีเตอร์มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะคะคุณออนุมามันมีฮีเตอร์นะคะ มันมีฮีเตอร์มันมีน้ำอุ่นเราไม่ได้ไปอาบน้ำเย็นนะ โอ้ไม่ไหวนะคะ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวนะคะ จ้าคุณเอ็มนะคะคุณเอ็มหัตถานะคะไม่ไหวนะไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวนะคะแต่งตัวอย่างหล่อยังไงก็ตามนะคะพอหากตัวเหม็นนี่ไม่ไหวนะ <laughs> คือพิมจะบอกนะคะว่าโดยส่วนตัวพิมนะ พิมมองว่าผู้ชายที่ตัวหอมมันมีเสน่ห์ก็เหมือนกับผู้หญิงนะ ผู้หญิงมีตัวหอมพิมก็มองว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะคือความคิดเห็นส่วนตัวนะ <laughs> ไม่ไหวนะคะไม่ไหวนะคะ คือหลานแฟนนะคะอายุ13 ปีเป็นเด็กนะแล้วเขาก็จะฉีดตัวหอมนะก็มองว่าเด็กมีเสน่ห์นะแต่วันไหนนะแฟนคือแฟนพิมพ์ไม่ฉีดน้ำหอมนะคะแต่ บางน้ำหอมบางอย่างนะคะพิมพ์ ก็คือแพ้น้ำหอมอ่ะนะคะได้กลิ่นแล้วอ้วกอาเจียน <laughs> ได้กลิ่นแล้วอ้วกอาเจียนก็มีนะคะมันต้องเลือกน้ำหอมด้วยนะคะ หากอาบวันละครั้งนะโอเคนะคะพิมพ์ก็อาบวันละครั้งนะคะแต่หากไม่อาบเลยนี่3-4 วันนี่ไม่อาบเลยนี่ไม่ไหวนะ ต่อให้หล่อเมน handsome ก็ตามนะไม่ไหวนะคะไม่ไหวจะเคลียร์นะนะคะ คือมันต้องอาบน้ำนะเพราะว่าพอมาอยู่ใกล้เราแล้วมันตัวเหม็นพอเราตัวเหม็นเราก็ไม่อยากให้เขาจับนะพอเรา คือคนเรามันจะนอนด้วยกันนะคะหากตัวเหม็นก็ไม่ไหวนะคะไม่ไหวนะคะ พิมพ์ไม่ทนนะ <laughs> พี่บอกก่อนนะว่าพิมพ์ไม่ทนนะคะหากตัวเหม็นนี่คุณต้องไปจัดการตัวเองนะ <laughs> ตัวเหม็นต้องไปจัดการตัวเองนะคะจะมาตัวเหม็นใกล้เรานี่ไม่ไหวนะหากเรายังไม่ชอบเลย <laughs> นะคะโอเค <laughs> ทะเลาะกันร้องไห้เลยนะคะ เรื่องอาบน้ำเป็นเรื่องใหญ่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะเป็นปัญหาใหญ่อาบน้ำแปรงฟันนี่มันต้องไปด้วยกันนะคะต้องไปด้วยกัน โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ คุยแล้วหัวเราะนะคะเจ็บเหงือกหมดแล้ว <laughs> เจ็บเหงือกเลยนะคะหัวเราะหนักนะคะ <laughs> ใช่เลยค่ะพี่สุภาพรนะคะแต่ทั้งนี้ต้องดูด้วยนะตัวหอมนี่ตัว <laughs> หอมแบบไหนบางคนฉีดน้ำหอมมากเกินไปนะ จากเสน่ห์มีเสน่ห์ก็จะดับนะคะเพราะอะไร เพราะว่ามันเหม็นน่ะนะคะ คือเราไม่ได้ถูกชะตากับทุกน้ำหอมนะคะถูกชะตาทุกน้ำหอม พอน้ำหอม บางอย่างนะแบบนี้ <laughs> นะคะ พอน้ำหอมที่มันอันนี้ไหมเนี่ย ไม่ไหวนะไม่ไหวบ้านเมืองเขามันก็เหม็นเหมือนกันนะคะ โอ้ไม่ไหวนะคะหอมจนจาม คือ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะคุณอัญญาออนมันต้องคุยกันนะคะเราใช้ชีวิตกับเขาลำบากนะพอเราใช้ชีวิตกับเขาลำบากแล้วเราก็จะไม่มีความสุขนะคะเราก็จะไม่มีความสุขหากเราเขาสูบบุหรี่จัด เหม็นนะคะทั้งเหม็นบุหรี่ทั้งเหม็นที่เขาไม่อาบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะมันประดังประเดรวมกันแล้ว คือมันอยู่ไม่มีความสุขอ่ะคุณใช้คำนี้นะคะต่อให้รักแค่ไหนนะคะมันก็จะอยู่ด้วยกันยากนะคะเพราะเราไม่ happy อ่ะ นะคะเราไม่มีความสุขนะคะตัวเหม็นน่ะเราไม่มีความสุขนะคะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะเดี๋ยวจะว่าไป ชี้ช่องโหว่ให้นะอันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ หอมจนจาม <laughs> คุณฝนหอมจนจามใช่แล้วค่ะหอมจนจามก็ไม่ไหวมันต้องคุยกันนะคะต้องคุยกันว่าหากเขารักเราเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ <coughs> ความอดทนคนเรามีขีดจำกัดนะคะคุณอ่อนนะ <laughs> ต่อให้ยังไงนะคะคุณคิดดูนะว่าเขาไม่อาบน้ำเขาไม่แปรงฟันแล้วก็จะมาจุ๊บเรานะคะอุ้ยเรานะคะเราก็ไม่ไหวนะเราก็ไม่ไหวนะหากตัวเหม็นพิมพ์ก็ไม่ให้มาจุ๊บนะคะพิมพ์ก็ไม่ให้มาจุ๊บนะ <laughs> นะคะไม่ไหวรับไม่ได้นะคะ รับไม่ได้นะคะ นะคะ รับไม่ได้นะคะ <laughs> พูดตรงๆเลยนะว่ารับไม่ได้นะคะอยู่ไม่มีความสุขไม่ happy นะคะได้ทะเลาะกันแท้ๆนะคะ <laughs> คุณลิลลี่ไม่อยากนึกภาพโอ้ยอย่าเป็นนึกเลยค่ะคุณลิลลี่แค่นึกก็ปวดหัวแล้ว <laughs> ขำกันใหญ่พูดเรื่องอาบน้ำนี่ขำกันใหญ่ ป้าลองดูป้าลองดูนะคะ <laughs> นะคะจ้าคุณออนนะคะ ป้าลองดูนะก็ไปเจอนะคะจ้าขนาดนะคะ จ้าป้าอุ่นนะคะ ป้าอุ่นสอนนวดหน้าด้วยนะคะใครที่อยากสวยนะคะป้าอุ่นนะคะป้าอุ่นพานวดหน้าเรียวนะคะป้าอุ่นเขาสวยนะป้าอุ่นนะคะเพิ่งลงไลฟ์ใช่ไหมนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปส่องห้องป้าอุ่นก่อนนะคะ เพื่อตอนนี้จับหน้าไม่ได้เลยนะคะตรงนี้บวม เหงือกยังบวมอยู่นะคะใช้เวลาประมาณ4 เดือนกว่าจะได้ฟันมานะคะ ว่าจะไปถ่ายวิดีโอถ่ายไม่ไหวนะคะ จ้าป้าอุ่นถ่ายไม่ไหวเพราะว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะว่า ฟัน ยาที่เขาฉีดนะ <laughs> ไม่ไหวนะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะอ๋อนวดที่ TikTok นะคะจ้า ป้าอุ่นนะคะ เดี๋ยวไป search ดู TikTok นะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะพิมพ์ว่ามาตอบให้กับทุกคนนะ พรุ่งนี้พิมพ์ไม่น่าจะได้มาไลฟ์นะคะ จ้าคุณต้านะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ร่วมหัวเราะด้วยกันนะคะมันไม่ใช่เรื่องหัวเราะ <laughs> เราก็อดหัวเราะไม่ได้นะต้องคุยกันนะคะเรื่องอาบน้ำเรื่องแปรงฟันนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ใหญ่มากๆตัวไม่หอมตัวเหม็นเราก็ไม่อยากให้เขามาใกล้นะหล่อแมน handsome แค่ไหนก็ต้องถอยนะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนอย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ไอไลน์ดีพิมพ์จ้า41มาได้วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ